สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผม เอ่อหลังจากที่เมื่อวานไปวิ่งลูกลังมา แต่วันนี้เดี๋ยวก็ไปช่วยเขาอีกวันหนึ่งครับ ไปช่วยเขาวิ่งอีกวันหนึ่ง นะครับ พรุ่งนี้ก็จะลงเกี่ยวข้าวแล้วครับ จะได้เอาคอกขึ้นครับ จะได้เอาคอกขึ้น อ่า เมื่อวานนี้วิ่งจนล้อหายไปล้อหนึ่งนี่เห็นไหม <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องไปใส่ล้อแล้ว ล้อผมหายนะครับ เพราะว่า วิ่งหกล้อมันติดเวลาครับ ก็เลยถอดออกให้มันเหลือห้าล้อซะเลย มันจะได้ไม่ต้องติดเวลานะ <laughs> ยางในก็เอาขึ้นใส่บนรถแล้วครับยางใน อยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวเรา จะเอาไปให้เขาใส่นะครับ ซึ่งล้อ อยู่ที่นู่น ล้ออยู่ที่ ร้านยางครับ ร้านยาง ล้ออยู่ที่ร้านยางก็เดี๋ยวเอาไปให้เขาใส่ล้อ <laughs> ส่งคนมา ฮะ เดี๋ยวเรา จะออก ไปทำงานแล้วครับ วันนี้ นี่ครับยางเมื่อคืนนี้ ยางเส้นนี้ยังสวยอยู่เห็นไหม ที่ว่าผมถอดออกครับ นี่มันมันรั่วตรงนี้ครับ นี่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 เห็นไหมนี่ นี่ครับรั่วนี่ โอ้เพราะว่ามันผมคิดว่ามันรั่ว เนื่องจากว่ามัน มันบี้อะยางมันบี้เห็นไหมนี่ คือมันไม่เต็ม เพราะยางเส้นนี้มันใหญ่เกินครับ มันใหญ่เกิน ที่ เขาใส่ให้ผมที่กรุงเทพอะ ที่ว่าเขาทำยางในผมระเบิดอะแล้วเขาเอาเปลี่ยนเอายางตัวนี้มาใส่ให้ผม ส่วนล้อตัวนี้ก็หมดสภาพแล้วครับ หมดสภาพแล้ว ตัวนี้ใช้ได้ วี Rubber ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่อยู่ ดอกเต็มอยู่เห็นไหมครับ ดอกยังสวย เดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ ยางรถกระบะยางอะไรเต็มหมดเลยครับนี่ยางรถเกี่ยว ไว้เปลี่ยนเทรลเลอร์รถเกี่ยวครับ น้ำมันก็นี่ตุนไว้เต็มเลย นะเมื่อคืนเถ้าแก่ตินก็โทรมาคุยกัน ครับ ตรงนี้ก็จอดไว้ก่อนนิ่งสนิทครับ เมื่อวานนี้ นี่ก็ไปเสียอยู่ที่อุบลครับ วาล์วน้ำไม่เปิดทั้งนั้น เครื่องดับเลย หมดไปสามพันกว่าบาท ไอ้คันรถเก๋งเนี่ยครับ เดี๋ยวเรา อ่า ลมผมเต็มละ ลมผมเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ใส่ยางกันนะครับ เดี๋ยวจะไปใส่ยางกัน นี่ เดทไอ้ด้วนครับ เดทไอ้ด้วน วิ่งแค่นี้แหละ วิ่งแค่ห้าล้อนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ยางนะครับ ใส่ยาง วันนี้ก็อยู่กับเจ้าร็อกกี้อินดี้เช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปวิ่งลูกลังกันครับ เที่ยวละสี่ร้อยบาทเมื่อวานนี้ ไปสาย หลงทาง แล้วก็ไปเจอทีมงานรถ คันแรกไปติด อยู่ข้างหน้าพวกเลย ก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ เข้าบ่อไม่ได้ต้องวิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ก็เลยเสียเวลาไปอีกครับเสียเวลาไปอีกเมื่อวานนี้ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านปะยางกันครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับผม เดี๋ยวอ้อมวิ่งอ้อมคุ้มครับ อ้อมคุ้มหมู่บ้านไป เดี๋ยวไปถามน้าแกเมื่อวานน้าแกไปหาหมอมาเป็นไงมั่ง บ้านเจ้าพีมครับ ใครเนาะโทรมาแต่เช้าเลย ฮัลโหล เน่ มันนั่นว่าจะไปส่งเอง เออเออเออ แต่ของว่าแม่สิไปจะไปส่งแม่ เดี๋ยว แม่ยายติดรถไปด้วยครับ แม่ยายผมจะติดรถไปด้วยนะพี่น้องนะ <laughs> เอาถามดิ เมื่อวานเป็นไรบ้านนี้ ครับเมื่อกี้ก็ส่งแม่ยายลงรถครับแม่ยายลงรถไปแล้วนะ แล้วทีนี้ก็ จะไปปะยางครับไปปะยางก่อน <laughs> เดี๋ยวไปปะยางครับรถน้องครับ รถน้อง เอ่อน้องเมียพระเอก รถน้องเมียพระเอกก็น้องสาวแฟนผมนี่แหละ <laughs> แต่ว่าเป็นเป็นลูกน้าครับเป็นลูกน้า น้าแม่ยายครับ อันนี้เป็นสาธารณสุขเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สงสัยเอาหลานไปให้แม่เลี้ยงมั้ง วันนี้น่าจะไม่มีใครดูหลาน โอ้ย รถห้าล้อครับพี่น้องวิ่งห้าล้อครับ วันนี้ใส่น้ำมันไปเท่าเดิมนะครับ เกือบเต็มถังเหมือนเมื่อวาน จะดูว่าวันนี้วิ่งทั้งวันจะหมดเยอะไหม เมื่อวานหมด หมดไปนิดเดียวครับ อ่า เดี๋ยวต้องซื้อจอดซื้อกาแฟก่อน ร้านกาแฟเจ้าประจำผมนะ ผมจะจอดซื้ออยู่ตรงนี้ประจำจอดซื้อกาแฟก่อนครับ กาแฟโบราณโบราณนะ ดูสิ ซื้อกาแฟกันครับผม ซื้อกาแฟครับ ใส่กาแฟ กาแฟนะครับ แม่ค้าไปใส่ แม่ค้าเสียบ่ <laughs> แม่ค้าเสีย แม่ค้าเสีย อ๋อ นี่ครับ แล้วเราก็ไปซื้อของก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเซเว่นครับ เดี๋ยวไปซื้อของเซเว่นกัน นี่ครับ อันนี้เซเว่นบัวงามเขาเรียก หรือร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตำบลครับ <laughs> เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ก็ได้แบรนด์กับลูกอมนะ ส่วนตรงนู้นก็ซื้อกาแฟอยู่ครับ ไม่รู้ว่าแม่ค้าทำยัง อ๋อ ทำแล้ว นี่ ซื้อกาแฟ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวซื้อกาแฟเสร็จเราก็จะไปใส่ยางครับ ตอนนี้ช่างน่าจะรอนานแล้ว ยายอินดี้ก็เนี่ยวันนี้ก็วิ่ง พรุ่งนี้ก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วครับ อ่า ซื้อกาแฟก่อนพี่น้อง อ๋อ เสร็จแล้วป่ะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านปะยางกัน อ่ะมาถึงร้านปะยางแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอายางไหนลงให้เขาก่อน นะครับ ช่างก็ จะเอาแม่แรง โอ้ยทำไมมัน คือลิ้นปอกแปกปอกแปกมากสิบานนี่ แมนบลับบาน สิเลียนได้บ่ดินเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวช่างใส่ยางให้ครับ เดี๋ยวได้ไม่ได้ต้องวิ่งไปก่อน ไปดูก่อนพี่น้องหน้างาน ถ้าวิ่งได้ก็วิ่งครับ วิ่งไม่ได้ก็ ตีรถกลับมาแล้วก็ใส่คอกไว้ไปวิ่งข้าวครับ ช่วงนี้งานเยอะ พายุเข้าพายุ โล อะไรวะ อะไรนะโล โลบาเลอะไรมา ชื่อพายุก็ชื่อแปลกๆนี่ครับ ไอ้ปลายางปลายาง ไอ้ล่องล่องสูบลมเบิ่งก่อนเนี่ย
โอเค
เอออันเพราะว่ามื้อวานนี่มันมีอีหยังเข้าไปอยู่ในนี่บ่นี่ <laughs> เอาอันตอกแง่แง่แง่แล้วจังเอาลมออกได้ไหม
อยู่ใส่ก่อนครับ
อยู่อยู่ในหูซ้อนนี่ล่ะ ครับเดี๋ยวลองเติมลมดูก่อน เพราะว่าทิ้งไว้นานครับตั้งแต่ปีที่แล้ว ยางในกลัว แต่ว่าไม่น่าจะรั่วซึมหรอกครับเพราะว่าตอนผมเอาออกยางมันยังแข็งโป๊กอยู่เลย ดึงออกมาจากยางรถครับ นี่ ต้องวานช่างดูให้ก่อนครับ เพื่อความชัวร์พี่น้อง เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันจะได้วิ่งกลับมาหากันอีก <laughs> ผมเจอแล้วนะครับที่บุรีรัมย์ ร้านยางครับขันสอนให้ผมไม่แน่น แล้วผมไปวิ่งดินเพิ่งเปลี่ยนยางไปบอกว่าทำไมมันจะรั่วบ่อยจังครับ ไปเสียค่าถอดอีกแปดสิบบาท
โอเคครับปลอดภัยดี
เรียบร้อยปลอดภัยครับน้องแกบอกว่าปลอดภัยครับ สบายหายห่วง นี่เราก็ มาดูกัน แจ๋ว แจ๋วพี่น้องแจ๋ว นี่เราก็มา เช็คยางครับแต่เช้าเลย นี่ตอนนี้กดลมครับกดลม นี่ <laughs> อุปกรณ์อยู่นี่หมดครับเมื่อวานวิ่งไปถึงบ้านมีแต่คนตะโกนบอกล้อล้อหายล้อหาย <laughs> วิ่งผ่านบ้านบัวงามไปเขาบอกล้อหายล้อหนึ่งล้อหายล้อหนึ่ง <laughs> นี่ครับมันอยู่นี่ครับ เพราะว่า ขี้เกียจประกอบกลับครับยังไงก็ต้องเอายางมาใส่อยู่แล้วครับพี่น้องก็เลยต้องใช้ นี่ครับ ร้านปะยางชื่อร้านนี้ยังบุนี่
ร้านตุมีสโตนครับ
ตุมีสโตนครับผม ปากทางเข้าหมู่บ้านบัวงามตรงข้ามกับโรงกลึง นะครับบ้านแสงจันทร์
เรื่องยางทุกชนิดเลยครับ
อืมนี่ครับโปรโมทเลยครับพี่น้องนี่เออ คนที่อยู่ในละแวกหนองสนมบัวงามอ่าบ่ว่าสิเป็นทางบ้านจงเจริญบ้านใด เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี แถวนานงนานวลนี่ก็มาใช้บริการได้นะพี่น้องนะ คำคงคำคังครับร้านยางอยู่นี่มีเด้อ ร้านยางอยู่ใกล้ๆหนองสนมนะครับ เลยจากปากทางหนองสนมเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตร ครับผม รับบริการ เปลี่ยนปะ นะครับ นอกสถานที่นะมั้งนี่ ฮะ
ครับ
รับนอกสถานที่นะมีป่ะ
มีครับ
เออรับรับนอกสถานที่ด้วยนะครับ ก็ทักเข้ามาครับทักเข้ามา ใครเอามาถอดทีมไว้นะ
อ่าบ้านที่บัวงามครับ
โอ้ มันเป็นอย่างอย่างเพิ่นเป็นอย่างที่เดมาถอดออกคูเลย
มันกระทะมันแตก ถอดเอากระทะไปซ่อม
โอ้เพิ่น โอ้เพิ่นเอากระทะไปซ่อม อืม นะครับใส่ยางในแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนเสร็จนะครับ มีหน้ายางผมถึงรั่วครับลมล้อผมเหลืออยู่แค่แปดสิบครับ ปกติผมต้องเติมร้อยหนึ่งทั้งสี่ล้อครับ ฝืดแน่จังหน่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ถอด ครับเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าล้อพวกนี้จะขาดไหม ลมยางนะครับสติกเกอร์ครับนี่ครับผมร้านยางครับร้านร้าน
ตุมีสโตน
ตุกมีสโตนครับผม น้อง อ่า อุ้ยปีหมดแล้วพี่น้อง <laughs> อี เท่าไหร่
ร้อยสิบเลย
เอาออก แข็งหลายมันเป็นตะแลน
ครับ
ถ้ามันแข็งเกินมันก็ไม่ไหวครับมันวิ่งไม่สนุกครับ มันกระด้าง ตอนนี้รู้สึกฝนจะลงเม็ดครับ ผมต้องโทรไปถามทางนู้นว่าฝนตกไหม นะครับตอนนี้ก็ใส่น็อตล้อ ล้อเข้าไป
ไปไหนครับ เจ้าจะไปใส่เองวะ
ย้ำเพื่อความชัวร์ครับพี่น้อง โอ้ย
ไม่ได้ก็นั่นบ่ได้เอาเนี่ยทวง เป็นนักแห้ง
เฮ้ยล่องเบิ่งแล้วกล้ามขึ้นหมดแล้วกันย่อนี่ <laughs> เรียบร้อยครับเดี๋ยวแต่เติมลมยางครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าฝนมันตกแล้วครับผม ขอหยุดสตรีมคลิปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ อืม
มีแต่